ถึงครารัก ตอนที่เจ็ด ที่พักพิง ณไร่พิรุณพยัคฆ์ นรีจันทร์ทำตัวไม่ถูกเท่าไหร่ เมื่อก้าวเข้าสู่อาณาเขตพิรุณพยัคฆ์ อีกทั้งยังจนหนทางกับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น ข้าวของของเธอนั้นไหม้ไปกับกองเพลิงจนไม่เหลือซาก ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่า อย่างน้อยก็ยังมีชีวิตอยู่ เสียดายก็แต่อุปกรณ์ทำมาหากิน คิดแล้วก็ปวดใจไม่น้อย เพราะเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นอยู่กับเธอมาตั้งแต่ช่วงเข้ามหาลัยใหม่ๆ ดีแค่ไหน ที่เธอเป็นพวกโรคจิต กลัวไฟล์งานหาย ก็เลยส่งเข้าเมลตัวเองทุกครั้งที่ปั่นงาน ตามสบายเลยนะครับคุณจัน ตรงหน้าของเธอก็คือบ้านสองชั้นขนาดใหญ่ เกินกว่าที่จะอยู่คนเดียวได้ แต่จากที่รู้มา พานิตาบอกว่า คทาธรปักหลักอยู่ที่นี่ ไม่ได้มีใครอยู่ด้วย เออ เขาจะกลับมาประมาณกี่โมงเหรอคะ คิดว่าคงราวๆสองทุ่มนะครับ ปกติมื้อเย็นพี่รามกินข้าวที่ไหนคะ ทัชกรหัวเราะเล็กน้อย คุณรามก็กินกับคุณจันไม่ใช่เหรอครับ นรีจันหน้าร้อนเผา เหมือนปล่อยไก่ตัวเบ้อเริ่ม ดวงตากลมโต มองไปรอบๆตัวบ้าน ตรงเข้าไปสุด น่าจะเป็นห้องครัว เห็นแล้วก็ได้แต่ตาโต ดูเหมือนว่าครัวจะใหญ่น่าดู จันใช้ครัวที่นี่ได้ใช่ไหมคะ ของสดในตู้เย็นน่าจะมีเหลืออยู่ ปกติถ้าวันไหนคุณรามไม่ได้ออกไปไหน จะมีแม่บ้านมาทำอาหารให้นะครับ ทัชกรนึกเอ็นดูคนรักของเจ้านาย นรีจันดูเด็กกว่าอายุมากนัก อาจจะเพราะด้วยลักษณะนิสัยกระมัง เดี๋ยวผมขอตัวไปจัดการเรื่องที่พักให้คุณจันก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ้อแล้วก็ที่ชาร์จแบต มีอยู่ในลิ้นชักหน้าตู้ทีวีนะครับ นรีจันเลิกคิ้วสงสัย ที่อีกฝ่ายรู้เรื่องโทรศัพท์ของเธอ ที่แบตเพิ่งจะหมดไป เมื่อคืนเธอเองก็ลืมชาร์จ แถมเช้ามาก็รีบออก ลืมเอาสายชาร์จแบตมาด้วย เท่ากับว่าตอนนี้มันไม่เหลือซาก เพราะว่าถูกเผารวมไปกับทุกอย่างในห้องแล้ว คุณรามบอกว่าโทรหาคุณจันไม่ติดนะครับ ถ้าชาร์จแบตแล้ว ยังไงโทรแจ้งคุณรามอีกที อย่างนี้นี่เอง พวกแก จันเจ้าส่งข้อความหาเพื่อนทั้งสองคน ดราม่าอะไรอีกล่ะอีนี่ สราส่งข้อความตอบ ไม่ดราม่าไม่ได้ หอพักไฟไหม้ว่ะ ฉันที่อยู่เลยด้วย แต่ไม่รู้ว่าต้นเพลิงมาจากห้องไหน เอ้า เวรกรรมทำไงวะนั่น แล้วตอนนี้แกอยู่ไหน อยู่มอหรือเปล่า เดี๋ยวไปรับ ปลายนิ้วของนรีจันทร์ชะงักลง ลังเลว่าจะตอบเพื่อนทั้งสองคนอย่างไรดี แต่สุดท้ายก็เลือกที่จะบอกตามความจริง อยู่บ้านพี่ราม เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไงกันเนี่ย สราส่งข้อความแซวกลับมา คือว่าคุณทัศน์เขาผ่านมาพอดี นี่ยืนมองหอตัวเองด้วยตาปลอย เขาก็เลยบอกให้มาที่นี่ก่อน สรา แกก็ไปแซวมันมาก มีแฟนก็ต้องอยู่บ้านแฟน มันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ พานิตาได้แต่บอกแบบนั้น เย่แม่เลี้ยงนี่ ตัวชงตัวแม่สินะ นี่ฉันออกนอกหน้าไปเหรอ ฉันคงต้องหาหอใหม่ แต่จะไปหาราคาแบบเดิมได้ที่ไหนน่ะสิ ข้าวของก็ต้องซื้อใหม่อีก ปวดหัวจะตายอยู่แล้ว แกค่อยคิดก็ได้ เดี๋ยวฉันไปหาที่ไร่นะ เออ นางเพลง ไปอยู่เป็นเพื่อนชีหน่อย ฝากจับชีพจรพรหมจารีอีตุ่นน้อยมันด้วยนะ ว่าขาดไปแล้วหรือยัง สราแกก็บ้า ไปแซวมัน นรีจันทร์กดล็อกโทรศัพท์ ไม่สนเสียงแจ้งเตือนรัวๆ ที่ผุดขึ้นมาในตอนนี้ ได้ทีเอาใหญ่ ตอนกันจนหลังชนกำแพงอยู่แล้วเนี่ย รู้เลยว่าสองคนนั้นมาที่นี่ เธอคงจะโดนซักฟอกจนไม่เหลือสีแน่นอน พูดแล้วก็คิดถึงเพื่อน เพราะเมื่อก่อนเธอค่อนข้างที่จะตัวติดกับซาร่า แต่ว่าตอนนี้เพื่อนต้องย้ายไปประจำงานอยู่ที่กรุงเทพ ไม่อย่างนั้นเธอคงได้ไปซุกหัวนอนที่ห้องของเพื่อนแทนจะมาที่นี่ ก่อนหน้าที่เธอจะทักไลน์ไปหาเพื่อน ได้โทรคุยกับชายหนุ่มเรียบร้อยแล้ว ราวๆสองทุ่ม คทาธรก็คงจะกลับมาถึงที่นี่ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงต่อมา คุณแม่ลูกสองก็บึ่งรถมา พร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่ คล้ายคนมาเข้าค่ายอย่างไรอย่างนั้น แกหอบอะไรมาเนี่ย หญิงสาวตรงดิ่งไปช่วยเพื่อน ยกกระเป๋าลงจากรถ จะว่าไป ที่นี่พนิตา ก็ถือว่าเป็นเจ้าของเหมือนกัน อันที่จริง เพื่อนเธอเป็นทายาทโดยตรงด้วยกระมัง ถ้าจำไม่ผิด ก็เสื้อผ้าไง ฉันเอามาเผื่อแก พานิตาลูบแขนเพื่อนรัก ใช้สายตาตรวจตราตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า แกไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม คนไร้ที่อยู่ได้แต่ส่ายหน้ายิ้มยิ้ม แต่ทว่าแววตากลับหม่นแสงลง ทำเอาคนมองเศร้าตามไปด้วย ฉันไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าข้าวของไหม้หมดเลยนะสิ โน้ตบุ๊กฉันก็ด้วย แค่แกปลอดภัยมันก็โอเคแล้ว ชีวิตของแกน่ะสำคัญที่สุดเลยนะ เธอรู้ดีว่านรีจันทร์เป็นคนที่เข้มแข็งมากคนหนึ่ง ภายนอกเธออาจจะดูนุ่มนิ่มแต่จิตใจค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง อาจเพราะสภาพแวดล้อมที่หล่อล้อม ส่งผลให้เพื่อนของเธอนั้น กลายเป็นคนที่อดทนต่อสิ่งรอบข้างได้ดีกว่าใคร ตั้งแต่คบกันมา พานิตาไม่เคยได้ยินเพื่อนของตัวเอง พูดถึงบิดาและมารดา รู้เพียงว่าเพื่อนโตมากับตายาย ซึ่งท่านเสียไปช่วงที่นรีจันทร์กำลังจะขึ้นมัธยมสาม นั่นก็เท่ากับว่าเพื่อนของเธออยู่ตัวคนเดียวมาตั้งแต่ตอนนั้น นรีจันทร์เริ่มทำงานพาร์ทไทม์เพื่อหาเลี้ยงชีพตัวเอง ทำทุกอย่างที่ได้เงิน ไม่เคยเห็นมันบ่นว่าเหนื่อยเลยสักครั้ง ต่อให้หน้าอาบเหงื่อก็ยังคงมีรอยยิ้ม ถึงกระนั้นมันก็ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใคร หากไม่จนหนทางจริงๆเราเองก็เป็นเพื่อน ได้แต่คอยอยู่ข้างๆซึ่งพร้อมที่จะยื่นมือเข้าไปหา หากนรีจันทร์ต้องการความช่วยเหลือ ถ้าต้องอยู่ที่นี่ไปสักพัก แกโอเคไหมล่ะ หรือว่าแกจะไปอยู่กับฉันดี นรีจันทร์เองก็พอมองออกว่าเพื่อนเป็นห่วงถึงได้เสนอทางเลือกให้กัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงตัดสินใจได้ไม่ยาก แต่ว่าตอนนี้เพื่อนมีครอบครัว มีสามีมีลูก เธอไม่กล้าไปรบกวนมันหรอกนะ ฉันอยู่ได้นะไม่มีปัญหาหรอก ระหว่างนี้เธออาจจะต้องมองหาหอพักอื่นไปพลางๆ พอมีเงินเก็บอยู่บ้าง นี่คือไม่ไว้ใจฉัน หรือไม่ไว้ใจพี่ชายตัวเอง พี่รามดิ พานิตาว่าเสียงกลั้วหัวเราะ ตอนนี้เหมือนเพื่อนตัวเองโดนเข้ากรงเสือ รอเวลาขึ้นแท่นประหาร เวลาเสือมันจะตะครุบเหยื่อมันไม่ส่งเสียงนะยะบอกไว้ก่อน คนฟังถึงกับหน้าร้อนเผา ระหว่างเธอกับคาถาทรไม่มีอะไรเกินเลย มากสุดก็มีแค่จูบกันวันที่ชายหนุ่มขอคบอย่างเป็นทางการ เอาจริงมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติหรือเปล่าวะ นรีจันได้แต่เกาแก้มตัวเองแก้เก้อ จริงๆก็อายุป่านนี้แล้ว สมยอมสินะ คุณแม่ลูกสองพยักหน้าพลางอมยิ้มนิดๆเขินอะไร ก็เรื่องธรรมชาติไม่ใช่หรือไง ไอ้เพลงพนิตากลับไปตั้งแต่หกโมงเย็นแล้ว เวลาที่เหลือนรีจันทร์จึงเริ่มค้นตู้เย็นหาของสด ดูว่าพอจะทำกับข้าวอะไรได้บ้าง คทาธรเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยเรื่องมากเรื่องการกิน เธอก็เลยเลือกทำอาหารง่ายๆสักสองสามอย่าง กะเวลาดูแล้วชายหนุ่มน่าจะกลับถึงบ้านพอดี ทว่าเธอคำนวณผิด เมื่อได้ยินเสียงรถยนต์ที่เคลื่อนตัวเข้ามาจอด ไม่นานนักเจ้าของร่างสูงย่ำเท้าเข้ามาในตัวบ้าน เหมือนคทาธรกำลังจะเอ่ยปากเรียก แต่ว่าหันมาเจอกันเสียก่อน พี่ราม นรีจันทร์ตั้งรับแทบไม่ทัน เมื่อเจ้าของร่างสูงก้าวเข้ามาฉับๆและคว้าตัวเธอเข้าไปกอดเอาไว้แน่นในมือของเธอนั้นยังคงถือตะหลิวเอาไว้ ส่วนมืออีกข้างที่ว่างก็เลยต้องลูบแผ่นหลังคนตัวโตไปพลางๆไม่เป็นอะไรใช่ไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ขอดันตัวออกใช้สายตากวาดไปทั่ว ก่อนจะดึงเธอกลับไปจมในอ้อมกอดอีกครั้ง อาการของคทาธรทำเอาเธอตกใจเล็กน้อย ชายหนุ่มกอดเธอเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อย จนเธอนั้นต้องเป็นฝ่ายผละตัวออกมาเอง จันไม่ได้เป็นอะไร ตอนที่ไฟไหม้จันทำงานอยู่ในมหาลัยนะคะ แค่เธอไม่เป็นอะไรก็พอแล้ว ชายหนุ่มใช้ข้อนิ้วไล้พลวงแก้มอิ่ม เสร็จจากงานเขาก็ตรงดิ่งมาทันที นี่เหยียบมาเท่าไหร่คะ ทำไมมันถึงไวกว่าที่บอกเอาไว้ล่ะ นั่งเครื่องมา ใจร้อนเป็นไฟขนาดนี้ใครจะทนขับรถไหวล่ะ ถ้าขับรถกลับก็คงจะถึงพรุ่งนี้ นรีจันไม่ได้ตาฝาดหรือว่าซื่อบื้อขนาดนั้น เธอเห็นความห่วงใยที่ชายหนุ่มมีให้อย่างท่วมท้น ไหนจะบวกกับเนื้อตัวที่สั่นเทาตอนที่เขาคว้าเธอไปกอด คนที่ควรจะหวาดกลัวนั้นมันน่าจะเป็นเธอไม่ใช่เหรอ เออพี่รามไปอาบน้ำก่อนดีกว่าไหมคะ จันทำกับข้าวยังไม่เสร็จเลยล่ะค่ะ ว่าแล้วก็เบิกตากว้างตกใจ รีบวิ่งกลับเข้าไปในครัวเพื่อหลีแก๊สลง ไม่ทันได้มองว่ามีเจ้าของร่างสูงก้าวตามมาในครัวติดๆจำไม่ได้ว่ากี่ปีที่แล้ว เขาต้องอยู่ตัวคนเดียวในบ้านหลังนี้ คทาธรเคยหวังอยากมีทั้งเงิน อยากมีทั้งอำนาจที่สามารถชี้นิ้วสั่งใครก็ได้ แต่ว่าเขาได้สิ่งนั้นมาหมดแล้ว เหลือก็แต่ ความสุขที่แท้จริง ที่ทวินหาอยู่ทุกชั่ววัน การที่ได้เห็นร่างเล็กๆอยู่ในสายตา อยู่ในบ้านหลังนี้ มันเป็นความรู้สึกแปลกใหม่ ที่จู่โจมเข้ากลางใจของชายหนุ่ม ความอบอุ่นแทรกซึมเข้ามาทีละนิดทีละนิด จนเกิดรอยยิ้มแต่งแต้มบนใบหน้าที่เหนื่อยล้ามาตลอดทั้งวัน กลับมาแล้วได้เจออะไรแบบนี้ มันก็รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันเรียกว่าอะไร ไหน ทำอะไรบ้าง มีแกงส้มชะอมกุ้ง ปลาสลิดทอด แล้วก็เหลือผัดผักอีกอย่างนะคะ หญิงสาวเบี่ยงตัวเล็กน้อย เมื่อเจ้าของร่างสูงชะโงกหน้าดู รอยยิ้มกรุ้มกริ่มแบบนี้อีกแล้ว เธอทำให้พี่นึกถึง นึกถึงอะไรเหรอคะ ก็เมียที่ทำกับข้าวรอผัวกลับมาจากที่ทำงานยังไงล่ะ พี่ราม ช่างเป็นคำพูดที่ดิบเถื่อนอะไรเช่นนี้ แล้วดูเหมือนเขาจะไม่สะทกสะท้านอะไรเลยสักนิด ติดจะชอบใจด้วยซ้ำไป พี่ชอบนะ คทาธรยังคงไม่ยอมหยุดยิ้ม จะดีมาก ถ้าระหว่างอยู่ที่นี่ พี่ได้กินกับข้าวฝีมือของเธอตลอด เล่นพูดเสียแบบนี้ แล้วเธอจะเอาเหตุผลอะไรไปปฏิเสธกันล่ะ นรีจันทร์อดที่จะมองค้อนใส่คนตัวโตไม่ได้ คทาธรได้แต่หัวเราะชอบใจ วางมือลงบนศีรษะของเธอแล้วก็ลูบไปมา เขาชอบลูบหัว เหมือนกับเอ็นดูเธอยังไงก็ไม่รู้ สารภาพตามตรงเลยว่า มันทำให้เธอรู้สึกดีไม่น้อย จะอร่อย สมกับคำกล่าวอ้างหรือเปล่า เสียงทุ้มเปลยขึ้น ดึงคำพูดหญิงสาวตอนนู้นขึ้นมา ก็ต้องลองพิสูจน์ค่ะ ถ้าไม่อร่อย มื้อต่อไปก็อด เพราะแม่ครัวเสียกำลังใจ คนทำอาหารกล่าวทีเล่นทีจริง ไม่กี่วินาทีต่อมา กลับรู้สึกขนลุกกับลมหายใจที่ร้อนเผา ที่เป่ารดลินบริเวณหลังคอ นรีจันทร์ได้แต่ยืนตัวแข็ง เมื่อร่างสูงยืนซ้อนหลังกัน โดยที่มือหนา วางเท้ากับเคาน์เตอร์ครัว เหมือนโอบกอดไกลๆไปในตัว ถ้างั้น กินแม่ครัวก่อน คนร้ายกาจยื่นหน้าเข้ามาใกล้ เรียกฝีปากหนา คอเคลียร์ใกล้พวงแก้มที่ซับสีเลือด ได้ไหม ไม่ทำแล้ว คนตัวเล็กประท้วงเสียงแง่งอน กะว่าจะหาทางหนีด้วยการมุดตัวหนีออกไป แต่เหมือนว่าชายหนุ่มจะไวกว่าถึงคว้าตัวเธอเอาไว้ได้ทัน พี่รามอย่าเล่นแบบนี้นะคะ แม้ก่อนหน้านี้จะปากดีกับเพื่อน ว่าเรื่องอย่างว่ามันคือเรื่องธรรมชาติ แต่พอเอาเข้าจริงแค่จ้องตาผู้ชายคนนี้ แข้งขาของเธอก็อ่อนยวบได้ไม่ยาก คทาธร มองคนในวงแขนแล้วก็ได้แต่ยิ้มออกมา การเคลื่อนไหวของนรีจันทร์ยังช้ากว่าเขาหลายเท่านัก สายตาลอกแลกทำให้คนอื่นอ่านออกได้อย่างง่ายดาย และเขาก็ชอบอ่านสายตาของเธอ แต่คงจะไม่ชอบใจเท่าไหร่ หากมีคนอื่นล่วงรู้ หรือว่าอ่านสายตาดวงนี้ออกเหมือนกับเขา เรื่องพวกนั้นน่ะ คทาธรว่าเสียงแหบพร่า ถ้าเธอไม่เต็มใจ พี่ไม่บังคับ เขามาพูดเรื่องนั้นกับเธอหน้าตาเฉยได้ยังไงกันเนี่ย แต่อยากให้รู้เอาไว้ พี่มีหลายวิธีทำให้เธอเต็มใจ พี่ราม นรีจันทร์ถึงกับทนไม่ไหว ลงไม้ลงมือกับชายหนุ่มด้วยการฟาดมือลงอกกว้างอย่างไม่ออมมือ เธอรู้ว่ามันไม่ได้สะเทือน แต่การที่เขาแซงทำหน้าเยเก เขานับว่าเป็นการแสดงที่เข้าขั้นแย่เอามากๆพี่เจ็บนะ คนตัวโตครางเสียงแผ่วเบา แถมยังปั้นหน้างองง้ำใส่กัน ดูไม่เหมือนคทาธรเลยสักนิด แต่ว่านั่นกลับทำให้นรีจันทร์หลุดขำออกมา ถ้าไม่อาบน้ำ ก็ไปนั่งรอเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เหลือกับข้าวอีกแค่หนึ่งอย่างเอง จันจะได้ผัดให้มันเสร็จๆไป จันเองก็หิวแล้วเหมือนกันนะ พนันได้เลยว่าตอนนี้หน้าเธอคงจะแดงเถือกแน่นอน เพราะการที่คทาธรยังยืนยิ้มล้อเลียนกันอยู่แบบนี้ ก็เท่ากับว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ทำต่อเถอะพี่ไม่กวนแล้วก็ได้ นรีจันทร์ตั้งหน้าตั้งตาผัดผักจนเสร็จ เธอวานให้เจ้าของบ้านยกไปวางไว้บนโต๊ะ ส่วนตัวเองนั้นก็เก็บกวาดทุกอย่างจนเข้าที่ จากที่สังเกตของใช้ต่างๆมีเกินครึ่งที่ยังไม่ถูกใช้งาน หมายความว่าคทาธรไม่ค่อยได้อยู่บ้าน หรือไม่เขาก็ใช้แค่อาศัยหลับนอนเท่านั้น บางครั้งพี่รามก็นอนที่ร้าน จำได้ปะที่เคยบอกว่าเขาเปิดร้านอาหารกลางคืน แต่แกมาอยู่ที่นี่พี่รามก็คงจะคลุกอยู่แต่บ้านแหละ เรื่องส่วนตัวของคทาธรนั้นนรีจันรู้น้อยมาก เพราะคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่เธอจะเข้าไปก้าวก่ายได้ หากเขาอยากบอกมันก็อีกเรื่องหนึ่ง บอกตามตรง ว่าทีแรกเธอคิดว่าชายหนุ่มยึดอาชีพทำงานสวนเป็นหลักเสียอีก อาหารมื้อค่ำถูกตั้งแถวระเบียงหน้าบ้าน ซึ่งคนจัดโต๊ะไม่ใช่เธอแต่ว่าเป็นคทาธรที่ยืนรออยู่ก่อนแล้ว วันนี้มีเธออยู่ด้วย คงต้องพิเศษหน่อย พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านก็เพิ่งจะถูกใช้คลุมก็วันนี้นี่แหละ ปกติพี่ไม่ค่อยกินข้าวที่บ้านเท่าไหร่ มันเหงาเกินไป นรีจันทร์พอจะเข้าใจในสิ่งที่เขาพูด บ้านหลังใหญ่แต่อยู่เพียงคนเดียวมันก็อ้างว้างไม่น้อย ต่อให้เราชินกับการอยู่คนเดียว แต่มันก็มีอารมณ์โดดเดี่ยวบ้างในบางเวลา ไม่เหงาแล้วค่ะ เรากินข้าวด้วยกันบ่อยจะตายไป หญิงสาวอมยิ้มเป็นทั้งดวงตา ตักข้าวใส่จานให้กับคนตัวโตที่นั่งมองโดยที่เธออ่านสายตาไม่ถูก ระยะนี้ จันอาจจะต้องรบกวนพี่รามสักพักนะคะ เดี๋ยวจันจะรีบหาหอพักใหม่ จันเจ้า ถ้าเธอจะอยู่ที่นี่พี่ไม่มีปัญหา คนตัวเล็กชะงักไปชั่วครู่ อยู่นานแค่ไหนก็ได้พี่ไม่ว่า จันเข้าใจความหวังดีที่พี่รามีให้นะคะ เขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสกับการที่เธอเข้ามาเบียดเบียนก็ตาม แต่ว่าหอพักมันสะดวกกับการใช้ชีวิตของเธอมากกว่า แต่ว่าอยู่หอพัก จันเดินไปทำงานไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วล่ะค่ะ พี่ไปส่ง นั่นไงคะ ปลาสลิดที่แรกก่อนจะนำไปทอดถูกตักใส่จานชายหนุ่ม พี่รามก็มีงานที่ต้องทำกว่าจะได้นอน ส่วนจันเข้างานเช้า ถ้าพี่ไปส่งมันจะกระทบเวลานอนเอานะคะ ช่วงนี้ไม่ต้องเข้าร้านพี่ไปส่งได้ มีใครเคยบอกไหมคะเนี่ย ว่าพี่รามก็ดื้อเหมือนกัน ไม่มี ไม่มีใครเคยใช้คำนี้กับเขาเลยสักคน ดื้องั้นเหรอ คำนี้ดูห่างไกลจากตัวเขาไกลโขเลยล่ะ เธอเป็นคนแรกที่พูดกับพี่แบบนี้ ไร่พิรุณพยัคฆ์อยู่ห่างจากตัวเมืองหลายกิโล นรีจันทร์รู้ดีว่าคทาธรไม่ปล่อยให้เธอไปทำงานเองแน่ๆ เพราะว่ามันเดินทางค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควร ดูทรงแล้ว เวลานี้ไม่เหมาะที่จะคุยเรื่องนี้สักเท่าไหร่นัก เธอคิดว่าน่าจะปล่อยให้ผ่านไปสักพัก ค่อยพูดเรื่องนี้กับเขาอีกทีก็คงจะได้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับถึงครารักตอนที่เจ็ดเป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าคะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่านิยายเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยาวมากๆ เนื้อเรื่องก็อาจจะดำเนินไปค่อนข้างที่จะราบเรียบสักเล็กน้อยนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปพร้อมๆกันก็แล้วกันนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ